Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด EL ตัว Minor Change รถสวยสภาพเดิมโรงงาน มากับค่าตัวสุดคุ้มเพียงแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มาครับผมวันนี้วิน VKK and Son นะครับ ได้รถรุ่นยอดนิยมที่สุดตลอดกาลรุ่นหนึ่งมาครับผม กับเจ้าตัว Honda Civic หนึ่งจุดแปด EL ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ กับตัว Minor Change เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มดูที่ไฟหน้าก่อนเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daylight นะครับผมกระจังหน้าโครเมียมสวยๆเดิมๆจากโรงงานแบบนี้นะครับ fog lamp ติดตั้งมาให้เดิมโรงงานหมดนะคันนี้ล้อยางล้อแม็กเดิมนะครับผมยางโตโยเรียบร้อย สภาพดีๆ ยางปี ยี่สิบสอง พร้อมใช้งานยาวๆนะครับ Honda Lane Watch ติดตั้งมาให้เพราะตัวนี้เป็นตัวท็อปเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับมือจับเป็นโครเมียมเรียบร้อยนะครับดิสเบรกสี่ล้อเรื่องความปลอดภัยหายห่วงเลยคันนี้ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันต่อครับผมด้านท้ายนะครับไฟท้ายตัว C แบบ Civic FC ต้องเป็นอย่างนี้นะสวยๆใสๆอย่างนี้นะด้านล่างติดตั้งเป็นโครเมียมมาให้เดิมโรงงานเลยตัวนี้มีกล้องมองหลังติดตั้งให้ตัวนี้สเปคจัดเต็มมากๆมาเดี๋ยวมาต่อที่ภายในกันสเปคหลักๆอยู่ที่ภายในนะครับภายในเริ่มที่พวงมาลัยก่อนเลยพวงมาลัย multifunction สองข้างนะแล้วก็วิทยุเป็น touch screen เรียบร้อยแอร์ไฟฟ้ามีโฮเบรกมีเบรกมือไฟฟ้าเลขไมล์สุดๆเลยคันนี้ หกหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเจ้า Civic FC Minor Change คันนี้นะครับ หนึ่งจุดแปด EL ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ รถอายุแค่ สาม ปีเท่านั้นเดิมโรงงานทุกจุดคันนี้เลขไมล์หกหมื่น โอ้โหรถสวยสุดๆแล้วเรื่องรถนี่ไม่ต้องคุยกันเลยมาดูที่ราคาครับผมราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นผมว่าคุ้มนะกับรถเดิมๆแบบนี้เนี่ยอ่ะใครสนใจนะครับทางเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายณวันออกรถนะครับผมลูกค้าไม่ต้องใช้เงินเลยรอผ่อนอย่างเดียวนะครับใครที่อยู่ไกลต่างจังหวัดหรือไม่พร้อมเข้ามาดูรถเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านคุณเลยผลผ่านผมส่งรถให้ถึงบ้านนะครับสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า หก สี่ เก้า สี่ วิน VKK and Son ครับผม